สวัสดีชาว Maya IT ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ทำสเปคเด่นประจำ2สัปดาห์นั่นเองนะครับ โดยวันนี้งบประมาณอยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับ โดย ก็ตามมาตรฐานก็คือจะจัดทั้ง AMD และก็ Intel นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มของ Intel นะครับ เหมือนเดิมเลย Intel เป็น 115150 นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็น Core i3 ตัวถูกสุดเลยนะครับ 434130 Motherboard นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น ดูก่อนนะ เป็น ตัวถูก B นะครับ ก็ใช้เป็น Gigabyte นะครับ B85M HD3 นะครับ ตัวนี้ ต่อไป RAM นะครับ 4 GB นะครับ ก็ใช้เป็นของ Kingston HyperX นะครับ การ์ดจอ ก็ใช้เป็น Galaxy 6ใช้เป็น Sapphire ดีกว่า Sapphire RTX 240 นะครับ with Boost เหมือนจะเกินละ CPU น่าต้องตัดมาที่ Pentium นะครับ เอา ตัว 3420 แล้วกัน โอเค แล้วเราจะได้มาใส่ฮาร์ดดิสก์ ขนาด1 เทราไบต์นะครับ SSD ไม่เอานะครับ เคส เราจะแบบที่ว่ามาพร้อมกับตัว หรือเอาไม่เอาดี โอเค เอางั้นเราเป็น ตัวนี้ แล้วก็ power supply ตัวV6 510 วัตต์ โอเคนะครับ สเปค Intel ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ ถ้างบ มีสูงกว่านี้ กดจัดสเปคไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปสเปคอีกทีหนึ่งนะครับ กด refresh นะครับเพื่อล้างข้อมูล โอเค ต่อไปนะครับก็สเปคของทาง AMD นะครับ AMD โอเค รอเน็ตโหลดสักครู่หนึ่ง โอเค AMD วันนี้ผมจะใช้เป็นFM2 นะครับ จะใช้เป็นตัว A6 6400K นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เมนบอร์ดจะใช้เป็นตัว นี่ก็ ต้องใช้ชิปเซ็ต ใช้เป็น A7 โอเค ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Gigabyte FM2 A78M-HD2 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ RAM เหมือนเดิม Kingston HyperX 4 GB บัส 1,600 นะครับ การ์ดจอตัวนี้peak ขึ้นได้ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นตัว เมื่อกี้มันสองเป็นตัว 240 นะครับ แต่จะเป็น Core Edition แล้วกัน โอเค ฮาร์ดดิสก์เหมือนเดิมครับ1 TB เคสเหมือนเดิมครับ เคสกับ power supply ใช้ตัวเดียวกัน เพราะว่าสเปคไม่ได้สูงนะครับ ก็สามารถใช้ปกติได้ โอเคจะสเปคแล้วก็เอามาอย่าบอกนะว่าหลุดโอเค เรามาดูสเปคของทาง Intel ก่อนนะครับ Intel นะครับ Intel ก็จะมีดังนี้ เริ่มกันเลย Intel Pentium G3420 นะครับ ตัวนี้เป็น CPU ระดับของ Pentium ตัวกลางนะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นเกมได้ในระดับหนึ่ง ถ้าไม่ใส่การ์ดจอนะ เล่น Minecraft ได้ไม่กระตุกอ่ะ โอเค ส่วนเมนบอร์ดนะครับ เป็น ASUS B85 B85 นี่ก็จะเป็นชิปเซตตัวใหม่นะครับ จากทาง Intel นะครับ แล้วก็แรมนะครับ Kingston HyperX ก็รู้ๆกันอยู่ว่า สวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพใช้ได้นะครับการ์ดจอนะครับ Sapphire R7240 with Boost ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอราคาถูก แต่ว่าประสิทธิภาพก็เล่นเกมได้นะครับ เกมออนไลน์เล่นได้อยู่นะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับก็ WD Blue 1 TB ตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเลยมาก Power Supply ตัวนี้ก็เป็นวัตต์เทียมนะครับ แต่ว่าดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วไม่จำเป็นต้องใช้วัตต์แท้หรือว่าพวก power supply ระดับสูงๆนะครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็มีประกันมีการันตีต่างๆนะครับ ส่วนเคสก็ทั่วไปครับ เคสแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับและถ้ามีงบเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ปกตินั่นเอง อันนี้สำหรับตัว Intel นะครับ ต่อไป AMD AMD ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ CPU เป็น A6 6400K ตัวนี้ก็จะเป็นCPU ระดับกลางค่อนไปข้างล่างนะครับ ค่อนลงไปล่างๆนั่นเอง ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เป็นมีการ์ดจอในตัวด้วยนะครับ ส่วน motherboard นะครับก็คือ Gigabyte GA F2A 78M HD2 ตัวนี้ก็เป็น ชิปเซ็ตสำหรับตัว FM2 นะครับไม่ใช่ FM2 Plus นั่นเอง สำหรับชิปเซ็ตนี้ก็สามารถ ทำงานได้ดี แล้วก็ motherboard ตัวนี้ก็รองรับการทำงานหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเคแรมฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ power supply เคสก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เพราะว่าพูดในตอน Intel แล้ว ส่วน การ์ดจอนะครับ การ์ดจอที่ผมเลือกแตกต่างจากตัว Intel นะครับ Intel จะใช้เป็น Sapphire ใช่ป่ะครับ ตัวนี้2004ตัวนี้2006ข้อการที่มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ มันอยู่ที่เทคโนโลยีการผลิตของแต่ละแบรนด์นะครับ โดยตัว AMD ราคาจะถูกกว่านิดนึง เราก็สามารถดันบางส่วนที่แพงกว่าได้นะครับ ก็ ผมอาจจะเอาไปใช้ตัวเดียวกับตัว Sapphire ก็ได้ แต่ว่า ใช้เป็นตัว Core Edition ก็จะดีกว่านะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปสเปคเด่นไม่ใช่เด่นจาก2สัปดาห์นั่นแหละนะครับ โอเค ตัวนี้คะแนน 3D Mark ก็ประมาณ 1,772 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ 1,977 ซึ่งมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะสำหรับการทำงานด้านแบบนี้นะครับ เพราะว่าสเปคไม่ได้สูงสกอร์ประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ตัวนี้ก็จอตัวนี้ก็สามารถต่อเข้าจอทีวีได้นะครับ มี HDMI port ให้ มี VGA มี DVI ให้ ก็สามารถต่อได้2จอนะครับ โดยออก จากทาง HDMI แล้วก็ DVI นั่นเองนะครับ ทั้ง2ตัวเลย นะครับ โอเค ก็สรุปนะครับ สเปค ของ Intel นะครับ ก็จะมี Intel Pentium G32420 นะครับ Gigabyte GA 85 GAB 85M HD3 นะครับ RAM Kingston HyperX DDR3 4 GB 1600 นะครับ Sapphire R7 240 with Boost นะครับ Western Digital Blue 1 TB นะครับ Aerocool VX3 Power Supply Deluxe V6 550 วัตต์นะครับ ส่วน AMD นะครับ ก็จะเป็น AMD A6 6400K นะครับ Gigabyte GA FM2 78 FM F2 ขออภัยเอาเมนบอร์ดใหม่ครับ Gigabyte GA F2A นะครับ A75 A78M HD2 นะครับ Kingston HyperX DDR3 4 GB 1600 FXX R7 2 ขออภัย240 Core Edition นะครับ Western Digital Blue 1 TB นะครับ Aerocool V3X Deluxe V6 550 วัตต์นะครับสำหรับ 2 แบรนด์นี้1โอเคได้เสียง Unlock เป็นปกตินะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคเด่นประจำ2สัปดาห์ ก็ ขออภัยที่มาช้านะเนื่องจาก คอมที่เราใช้ในการบันทึกต่างๆมัน มีปัญหา นิดนึงนะครับแต่ก็ได้เครื่องกลับมาแล้วก็จะพยายามตัดต่อแล้วก็ เอาลงมาให้เร็วที่สุดทุกๆคลิปทุกๆช่วงนะครับก็ หาทุกวิถีทางที่จะทำให้เพจเรามีการพัฒนานั่นเองโอเคก็ขอตั้งงบ ในครั้งหน้าไว้เลยนะครับงบในครั้งต่อไปนั่นก็คือ 25,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนะ 25,000 บาทตั้งไปแล้วนี่ เอาเป็น อันนี้สำหรับคอโหดแล้วกันเพราะเรามีตัวกลางตัวถูกสัปดาห์หน้าขอเป็นตัวแพงแล้วกัน อีก2สัปดาห์หน้าขอตัวแพงนะครับโดยอีก2สัปดาห์หน้าตัวแพงนั่นก็คือ ราคานะครับราคา 56,000 บาทเอาไปเต็มๆนะครับ อาจจะมีการเห็น XLI เกิดขึ้นใน ครั้งหน้านะครับ โอเค 50,000 บาทนะครับ อีก2สัปดาห์หน้าเจอกัน 50,000 บาทนะครับเตรียมตัว รูปนะครับก็จะลงในเพจเช่นเดียวกันนั่นเองแล้วก็จะแทรกไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ